สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง taladnatvintage นะครับคลิปนี้ก็ จะพา มาดู การต่อใช้งานนะครับโซล่าเซลล์กับ วิทยุวิทยุหูหิ้วนะครับอันนี้ก็คือ อพอดีผมสนใจ แผงโซล่าเซลล์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือ อคิดว่าจะเอามาประยุกต์ใช้งานกับ งานของผมนะครับก็เกี่ยวกับพวกวิทยุอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ผมเป็นตัวทดลองนะครับคือจุดประสงค์ผมจะไม่ต่อผ่านแบตเตอรี่นะครับหมายถึงว่า ก็คือต่อจากแผงนี่ไปเข้าวิทยุโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ จะมาดูว่ามันใช้งานได้แค่ไหนนะครับสำหรับแผงตัวนี้นะครับขนาดเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ขนาดกว้างมันประมาณสิบแปดนะครับสิบแปดเซนนะครับความยาว ความยาวมันประมาณสามสิบห้านะครับ ก็คือ สิบแปดคูณสามสิบห้าเซนนะครับแผงตัวนี้นะครับ นะครับสิบแปดคูณสามสิบห้าเซนนะครับ มาดูสเปคข้างหลังกันนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคข้างหลังนะครับ ตัวนี้มันบอกว่ามันสิบสองวัตต์นะครับ แล้วก็ไฟออกหกโวลต์นะครับตัวนี้หกโวลต์ กระแส หนึ่งจุด หกสิบ เอ่อ หนึ่งจุดหกหก แอมป์นะครับตัวนี้นะครับอ่าอันนี้เขาบอกขนาดไว้แล้วนะครับสามร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูณสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ อ่าอันนี้คือสเปคนะครับ ทีนี้อ่าแผงแค่นี้นะครับผมก็จะให้มาดูว่ามันสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ก็คือผมจะมาทดสอบใช้กับวิทยุนะครับวิทยุหูหิ้วนะครับตัวนี้เป็นมินินะครับก็คือเป็นเทปนะครับ เทปพร้อมกับวิทยุ อ่าพอดีมันมีขั้วต่อแบบนี้นะครับเราเราต้องดูขั้วด้วย ข้างในนี่ผมวัดแล้วขั้วในเป็นเป็นขั้วบวกนะครับด้านนอกเป็นขั้วลบซึ่งมันจะตรงกับแจ็คของวิทยุตัวนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับข้างในจะบวกข้างนอกจะลบนะครับ ทีนี้ก็ อ่ามันก็เราไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับตัวนี้บอกก่อนว่าอันนี้ต่อตรงนะครับไม่ไม่ไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ สำหรับวันนี้นี่แดดไม่มีนะครับครึ้มๆแต่ว่าผมทดสอบแล้วมันก็ไฟมันก็พอนะครับทั้งเทปทั้งวิทยุเลยแต่ว่าถ้าให้ดีนะครับก็คือแสงแดดอะไรพวกนี้นะครับต้องต้องให้แรงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ แผงนะครับแนะนำว่าให้ใช้ใหญ่กว่าของผมสักสักประมาณ อ่าอีกเท่าตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับมันจะได้เสถียรนะครับ อันนี้ผมเอามาทดลองก่อนว่าแผงแค่นี้เอาใช้งานอะไรได้บ้างนะครับก็ เอามาทดสอบดูกันให้ให้ดูเบื้องเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ สำหรับ ตัวนี้มันจะมีประโยชน์อย่างมากนะครับในปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้หลากหลายเดี๋ยวผมค่อยๆทำให้ดูนะครับว่าเอาไปใช้กับพวกวิทยุประเภทไหนได้บ้างนะครับสำหรับแผงเนี่ยผมจะใช้แผงขนาดนี้ก่อนนะครับแผงเล็กแบบนี้เบื้องต้นก่อนแล้วค่อยขยายขึ้น ว่าแผงขนาดนี้มันใช้วิทยุอะไรได้บ้างนะครับก็เบื้องต้นก็เอาวิทยุขนาดเล็กนี่ก่อนนะครับเป็นเป็นมินินะครับเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ทดสอบวิทยุแล้วก็เทปนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูนะครับว่าไฟมันออกกี่โวลต์นะครับ ย้ำนะครับอตอนนี้มันฝนมันจะตกครึ้มๆนะครับแต่ว่า มันก็ไฟก็ยังออกอยู่นะครับ เดี๋ยวผม วัดไฟดูนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าเราตั้งที่แรงสิบ สิบโวลต์ ดี ซี นะครับ ไฟมันออกหกโวลต์กว่าๆนะครับหกโวลต์นิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็พอนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จริงๆแล้วมันมันกิน ไฟเนี่ยมัน กินไฟที่เก้าโวลต์นะครับแต่มันสามารถใช้ได้นะครับถ้าสมมติว่าแผงเนี่ยแดดแรงๆนะครับ เห็นไหมครับ ดี ซี เก้าโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับซันโยตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเลยนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับน่าเสียดายคือแดดแดดมันไม่แรงแต่เอาเอาเป็นว่าถึงแดดไม่แรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาใช้ใช้ดูกันเลยนะครับว่า ตัวนี้มันใช้งานได้แค่ไหนนะครับสำหรับ แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวมาทดสอบวิทยุกันเลยนะครับเดี๋ยวลองดูวิทยุกันนะครับจากต่อ โซล่าเซลล์โดยตรงนะครับเข้าวิทยุแล้วนะครับ
ตามข่าวเขาไม่ทันนะ รายการอื่นก็พูดหมด รู้ทันสถานการณ์ภัยจะไม่พูดไม่ได้นะคะเอาทิ้งท้ายกับการเตือนหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์ตอนขับรถนะคะมีความผิดนะคุณผู้ฟังนะ เพราะว่าพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองและที่
อันนี้นะครับเป็นวิทยุนะครับที่ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวมาลองดูเทปกันนะครับ
ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถในขณะใช้โทรศัพท์
ทดสอบเทปกันอลองดูกอเทปก่อนแล้วกันนะครับ กอไปหน้า ครับ จะมองเห็นว่ามันสามารถกอได้นะครับ ครับก็จะเห็นว่ากอเดินหน้าได้อยู่นะครับ อลองเล่นเทปดูนะครับ
ในห้องผ้าเขาไม่ได้
ไม่ได้ทำไมครับ
เขาต้องใช้ปากทำ
ใช้ปากครับ
ครับเสียงม้าเจ้าม้าขึ้นมาวิ่งบนห้องผ้าเขาไม่ได้แล้วห้องพัง
ครับ ยุ่งยุ่ง
<laughs> ยุ่งอะไม่ได้เขาต้องใช้ปากทำเอาเสียงปืนอะไร
ครับ ครับเอา เอาเสียงปืนสั้นก่อนเอ๊ะเสียงวิวเนี่ยอะไรครับ
มันกระทบโขดหินเนี่ยครับ
อ่า
ครับแล้วปืน
ตอนนี้ตอนนี้ลองลองบังบังแสงดูนะครับ
เสียงปืนสั้นใช่ไหมครับ
เทปมันจะไม่ค่อยมีแรงหมุนนะครับ อันนี้นะครับ
ผ่านตลอดครับไม่แม่นนะครับเอาปืนสั้น
อ่าพอมือออกนะครับ ลองมือมือบังแสงนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีแรงนะครับ
ปืนกลครับ
ตัวนี้
โอ้โห
อ่า
ยิงมาทางซ้ายสิบกระบอก
อ่า
เอ็ม สิบหก ไม่สิบแปดกระบอกมันโน่นใหม่ห้าสิบ โน่นใหม่สี่สิบกระบอกครับทั้งผู้ร้ายยิงไปสี่สิบนัด
อ่าเนี่ยนะครับใช้โซลาร์เซลล์โดยตรงเลยนะครับ
ทางผู้พระเอกยิงต่อไปแปดสิบนัด ผู้ร้ายต่อไปสี่สิบนัด
นี่ คุณพ่อคุณมามุมไหนแล้วครับผมจะได้ยิงมุมนั้นลูกกระสุนหมดแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเบื้องต้นว่า แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับขนาดขนาดนี้นะครับ ก็มันสามารถใช้ วิทยุเล็กๆแบบนี้ได้ได้ทุกเครื่องเลยนะครับ ก็ดูไฟว่ามันกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปก็ผมจะเอามาตัวนี้นะครับ เริ่มจากตัวเล็กๆขนาดนี้ก่อนว่าเอามาใช้กับวิทยุประเภทไหนได้บ้างนะครับ ก็อันนี้มันมีประโยชน์นะครับสำหรับปัจจุบันนี้ก็คือเวลาท่านไปในสวนในนานะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อถ่านแล้วนะครับ จะเอาวิทยุแบบไหนก็แล้วแต่ที่ว่า มันต้องใส่ถ่านนะครับ หรือว่าใช้ไฟฟ้าใช้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เอาไปแขวนไว้บนต้นไม้นะครับ แล้วก็ต่อสายสายมันก็ยาวพอนะครับ ก็หลายเมตรอยู่นะครับ แล้วก็มาเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ เน้นว่าต้องมีแดดหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะพอนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะให้ดูเบื้องต้นก่อนว่า มันสามารถใช้กับรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ วิทยุเทปก็ได้ปกติเลยนะครับ นี่ขนาดแดดไม่มีนะครับ วันนี้แดดมันน้อยนะครับ มัน มัวๆนะครับ ถ้าเกิดแดดแรงก็จะดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ในยุคก่อนนี่ที่เขาใช้วิทยุ เอ เอ็ม กันนะครับ สมัยนั้นเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ยังไม่มานะครับ แต่ตอนนี้มันมีแล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ปรับปรุงได้นะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อถ่านละนะครับ ก็เราก็ใช้เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ ให้เป็นประโยชน์ในปัจจุบันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับก็ให้ดูกันแค่นี้นะครับ ก็ขอ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ สวัสดีครับ